ถ่ายรูป ถ่ายให้หน่อยดิ ทำหน้าดีจ้ะ นะถ้าถ่ายกับเรานี่หน้าเป็นไง
เออ
เห็นนะคุณน็อตอยากเห็นนะเห็นหน้านี้ต้องมา
ทำได้ดีๆสนุกทำได้ดีๆสนุก
โอ้
เยอะเยอะนะเยอะ
จับแล้วเธอ
ความ
แป๊บนึง
ก็จะบังกล้องอื่นเขาอะ
อย่าให้เขาแถวนะ
หน้าเมียกหน้าเมือก ไว้ถ่ายงานอื่นก็ได้
คุณพึ่งอยากได้สไปอะคุณพึ่ง
เตรียมพุ่งมาอย่างนี้
เอา
เลเวลระวังเลเวล
ฮะ เหี้ย ถ่ายรูปให้ เหี้ย ก็แนะนำแต่ละอย่าง แกก็ถ่ายวะ
แสงช็อตอะกดไปเลย น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ อย่าทำหน้าหล่อดิ ทุกอย่างที่แซวเก็บลงในวิดีโอเนี่ย ของอยู่ไหนของกลับ
โอ้โหใหญ่มาก
ยืนด้วยกันแป๊บนึงได้ไหม นานนาน ยืน ยืนด้วยกันแป๊บนึงดิ
ขอลูกน้องอะไร ขอลูก
โอ้ยโอ้โหมีการ
แหม อ่ะสักหน่อยสักหน่อยจะได้กลับ
พี่เต๋าสวัสดีค่ะพี่เต๋าบ๊ายบาย
เต๋าบ๊ายบายค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
ให้ เซลฟี่
พี่นันพี่นัน
ต้องฝาก
3 วิ3 วิ 3 วิ
เอาเลยปะเอามาแล้วเนี่ย
ขาฟ้าก็
กดแล้ว3 วิ
เอาไปส่ง SMS ก่อนดิ
ไม่เดี๋ยว
ส่งแล้ว
วันที่ 10ให้เดี๋ยววันที่10ให้
เอามานี่ มันยังไม่พังไหม
เดี๋ยววันที่10เอาไปให้
อ่ะพอยังแฮพอยังแฮ มีใครถ่ายคู่น้องไหม
ขายเป็นหมูได้
มาถ่ายกลุ่มมาถ่ายกลุ่มมาถ่ายกลุ่มให้มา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 
เป็นหมูดีกว่าไหมคะ เป็น